สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกเบลตอนเล่น Roblox เวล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 ตอนเล่น Roblox นะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะมาเล่น map Find the Buttons นะคะ ได้นะคะโอเค
อะไรอะถือไม้ด้วยเหรอ
อันนี้คือหิน อ้าว อ๋อ ไม่ใช่หิน Flying Car แต่ว่าจะต้องใช้ Robux นะคะ เดี๋ยวจะต้อง skip ไป stage หนึ่งก่อน ไม่ใช่สิ stage หนึ่งเอ้ย อ่าเนี่ยค่ะ จากนั้นมานี่ button น่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะคะ เพราะว่าเราเคยเล่นแล้ว เราก็จะวาไป stage ที่สามเลย
คุณคุณอยู่ไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิบสาม บอกว่าสามเฉยๆ ใช่สามอ่า นี่นี่นะคะ แล้วก็ต้องหาปุ่มนะ นี่ไงปุ่ม ต่อไป นี่ไง โอเค อันต่อไปนะคะ
เคยเล่นแล้วอะ
ถ้าคุณหาเจอผมบอก คุณบอกผมก่อนนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ก่อนที่คุณจะวาร์ปนะ มาดิ
โอ้ยคุณผมเจอแล้วอยู่
โอเค
อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วด้วย
โอ้ชิต
อูหายากแน่เลย
แต่ว่าผมเคยเล่นอะมันง่ายนะแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วนี่ไงนี่ไงอ้าวอ้าวหายไปแล้ว
ไหน
หายไปไหนอะ ผมเคยเล่นแหละแล้วมาดูไหนอะ นี่นี่ไง
ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มา
อ๋อ โอเค
ตรงไหนอะ
ผมไม่เห็นนะในมุมกว้าง แสดงว่า ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวผม
น่าจะต้องอยู่หลังที่ไหน
นี่ไง อยู่มุมนี่ คุณเข้าไปก่อนเลย
อุ้ยเพื่อนเพื่อน
รอรอด้วยนะ โอเค
คุณเพื่อน
เพื่อนเหรอ
อ่ะเพื่อนหายไปแล้ว
อยู่นี่คุณ คุณมาหาผมมันอยู่ตรงนี้
ฮะไหน ฮะ
ซูมเอา คุณจะเห็น
อ๋อ
โอเคอันต่อไป
เอเลี่ยน รู้สึกว่าคุณ
ผมว่าผมน่าจะใกล้เจอนี่ไง
น่าจะอยู่ใน
อยู่ในเนี้ย
ดาวเสาร์ไม่ใช่ อุ้ยนั่นไง
นี่ไง โคตรเนียนอะ
อุ้ยอันนี้ของน้อยนะ ของน้อยเดี๋ยวหา หาไม่เจอเลยอะ ทำไมหาไม่เจอ มันต้องมีไม่ใช่เหรอ คุณผมหาไม่เจอ กดไปมั่วๆนั่นแหละ
นี่ไง คุณมาหาผมดิเราจะต้องเป็นคนรอบคอบแล้วคุณซูมเอา
โห
คนรอบคอบอะเข้าใจไหม
กระโดดกระโดด ดูที่กระโดดก่อน
มีไหม
อุ๊ยตก ผมตก
อืม ผมว่ามันอยู่บนต้นไม้แน่เลย ให้ผมเดานะทำไมนี้มันขึ้นไม่ได้ อ้าวบันไดขึ้นไม่ได้เหรอ
อุ้ยผมเจอแล้วนี่ไง
ไหน อ๋อ อืม
สีแดงตรงนี้มันเยอะนะระวัง หลอน น่ากลัวหาไม่เจอ เฮ้ย ไปไป
นี่ไงเจอละอยู่หลังลงมา
ไหนไปไปไป
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแก
แครอท ฟาร์มพอร์ตฟาร์มพอร์ต เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ซูมเอา ว่ามันมีไหม อยู่ตรงไหน ผมขอซูมเอาก่อนนะ ว่ามันมีไหม ก็คือไม่เห็นนะ
ผมก็ไม่เห็นเนี่ย
อยู่ไหนนี่
นี่ไงอยู่เนี่ย
โหพี่โคตรเนียนอะหนูไปฟาร์ม hot หนูหาที่ฟาร์ม hot เยอะแล้วนะ ไว้เพื่อนเพื่อนตามไม่ทันไว้ไว้ไว้
นี่ไง
โหพี่
หลัง
โคตรเนียนอะ
อุ้ยมาเมืองหิมะ
อุ้ยเพนกวิน บ้านเข้าไม่ได้อะ
อยู่หลังบ้านนี่ไงอยู่บนปล่องไฟบ้าน
โอ้โหพี่
อุ้ยอันนี้มันดูของน้อย
นี่หาง่ายนะจะบอกให้
แต่ว่าอันนี้มันอยู่
เฮ้ย หายไปแล้ว
ริมริมแน่เลยอะ นี่ไงอยู่หลัง candy shop
ฮะ ไหนอะ candy shop อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเราก่อน
candy cane อะ
แล้วกันแล้วกันแล้ว ปึ้ง ต่อไป
คนจริงๆคุณมาช่วยผมต่อตัวอ๋อผมได้ละ ไม่มี ผมรู้แล้วมันจะอยู่ตรงไหน รอแป๊บ นี่ไง
เอา หนูขึ้นบันไดเลย
ไม่มี
ตองกี่นาทีแล้วลูก
เจอละ เจ็ด อ๋อนี่ไงผมเจอละ
ฮะ ไหน
ผมเก่งเกินอ่ะมาหาดิ
ปิง มีเบาะนั่งไหมคะ
ประตู
ไม่มี อ๋อ
ปิงคะ
อุ้ยตก หึ
ปิงมีเบาะนั่งไหมคะ
ไม่มี ไป ต่อ
อองตองกี่นาทีแล้วคะ
ปิงดูให้หน่อย อยู่ใต้รถ
แปด
ใต้รถคันสีฟ้า ผมเก่งเกินไง
โห เฮ้ยนี่ผมจำได้นะว่ามันอยู่ที่ไหนอะแต่ว่าผมหาไม่เจอแล้วเนี่ย
ผมเจอละ
ฮะ
ทางทางที่ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย อยู่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว อยู่นี่ ใต้บันได
ไปกับเพื่อน อุ้ยไมค์ครับมาจากไหนอุ้ยอีสกิบีดี้ดอม ไม่ครับมาเพื่อ อุ้ยผมเจอแล้ว
ไหน
เดี๋ยวรอก่อนนะ ผมต้องหาวิธีขึ้น
อ๋อ ผมรู้แล้ว
ขึ้นไปจังได ต้องต่อตัวกับเพื่อน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอยู่นิ่งๆ
อุ้ยอุ้ย คุณอยู่ข้างล่างเนี่ยผมต่อตัวคุณ
แล้วแล้วผมจะขึ้นไปยังไงอะ
อืม
เออ สมหน้าเพื่อน
อุ้ยอีชิเก้น
Chicken banana
ไม่ใช่ ระวังอยู่ตรงพึ่งนะ
ทำไมอะ
มันอาจจะอยู่ตรงพึ่งก็ได้
โอ๊ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบๆแต่ผมไม่แน่ใจ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ตรงปากไก่นะ
เมื่อกี้เห็นตรงปากไก่นึกว่าใช่ ไม่มี ในมุมมองผมเพราะผมยังไม่เห็น
อุ้ยเจอแล้ว
ไหน
ใต้ท้องแกะ
เฮ้ย เดี๋ยวคุณรอผมด้วย กดไม่ได้
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Creeper
อุ้ยฉันเกลียด creeper
ตะกี้ I am a rose toy นิดนึง นี่ไง ปุ่มสีม่วงอะ อยู่หลัง ม่วงๆเนี่ย
รอก่อนนะ ปึ้งเอ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนอะไม่มี อ๋อ สีม่วง
ปุ่มสีเหลืองอันต่อไปอยู่หลังหีบสมบัติ
หลังหีบสมบัติ อุ๊ย คุณรอผมก่อน อ๋อมันเปลี่ยนสีได้ด้วย
นี่ไง อยู่เนี่ย อยู่ในลาวา เนี่ย
พี่เขาอยู่ไหน I wanna rose toy ไว้ไว้
นี่ไง
โอ้ ไม่ให้อะไรเนี่ย อุ้ย
งั้นก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ เพราะว่าตอนนี้มัน เออแบบ stage ที่ สามสิบ แล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองคนเดียวนะคะ คนนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย